สวัสดีครับวันนี้มารีวิวตัวเวมิกนะครับหนีที่รีวิวคือรสสตรอเบอรี่ครับปริมาณ4 6 8กรัมนะครับผมนี่เป็นกล่องใม่เพิ่งได้ของมาอัดยังไม่แกะเลยก็มาแกะดูครับว่าเป็นยังไงบ้างครับก็แกะมาแลครับฝาก็จะมีตัวซีลเป็นโลหะนะครับก็มีที่แกะเป็นซีลนะครับแพ็คมาอย่างดี สินค้าเรานำเข้ามาจากประเทศอเมริกานะครับนำเข้ามาทั้งผลิตภัณฑ์ในรูปแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่นำเข้ามาเป็นผงแล้วาบรรจุพันในประเทศไทยเหมือนอ e ี่ห้ออื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจครับเรื่องเรื่องคุณภาพสินค้านะครับไม่มีของปลอมแน่นอนครับ สซิลนี่ออกมาครับก็จะมีท้างไรครับก็จะมีช้อนให้นะครับแล้วก็เปิดออกมานี่นี่กินหอมของสตอรอเบอรี่เลยครับช้อนนะครับก็วิธีทานนะครับก็ทาน2ช้อนนะครับต่อน้ำา2 2 0ซีซีครับ วิธีผสมก็ผสมในน้ำเย็นนะครับขย่าใส่ขวดได้เลยครับแล้วก็ขย่าดื่มได้เลยนะครับโอเคครับวิธีทานนะผมก็จะใช้กระดาษตารับ AC แผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ขวดน้ำอันนี้ผมใส่น้ำไปครึ่งครึ่งขวดนะครับก็ก็มากรอกนะครับก็ผมใช้กระดาษสมูกล้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ทำให้เป็นรูปกลวยอย่างนี้นะครับเป็นรูปกลัวยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เทเวมีตักตักเวมีข้ามาครับดีไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับก็เลยนะครับตักขึ้นมาแล้วก็กรอกไปเลยครับ นะครับสองสกรูครัครบยาวให้ไหลายห้หกองไปนะครับค่อยนะครับระวังผมนะครับจริงๆมันไหละะมันจะไหลหกไวแน่เพราะว่าเนื้อเนื้อ,เน,อเนื้อผงเวมิกเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดมากนะครับละเอียดมากไม่ สังเกตเอผมเคยกินเวเจ้าอื่นมาครับเนื้อเนื้อมันจะค่อนข้างไม่ใช่เป็นผงเลยอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันจะละลายยากละลายช้านะครับอของเราทเทแล้วครับก็เอากระดาษกรวยออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดฝาเขย่าครับจะมาดูันครับนะครับฝาแล้วครับก็เขยา่าอันนี้ผมใช้น้ำบณหภูมิปกตินะครับ แต่แนะนำว่าใช้น้ำเย็นนะครับจะจะอร่อยครับอันนี้อร่อยแต่ถ้าเป็นเจ้าดื่นนี่ใช้น้ำปกติทิ้งทีเขย่านานรับอาจจะไม่ละลายอันนี้แป๊บเดียวครับละลายแล้วสังเกตเลยครับว่ากลายเป็นสีชมพูเนื้อท่อนข้างนวลครับเหมือนสมูทตี้เลยครับนะครับลองดูครับเห็นไหมครับเป็นสีชมพูเลยครับเหมือนสมูทตี้เลยเราก็เราก็ดื่มครับก็ปกติก็จะมีข้อแนะนําก็คือ ถ้าอยากผอมก็ทานก่อนอาหาร30นาทีนะครับแต่ถ้าอยากเพิ่มน้ําหนักสําหรับคนผอมเพิ่มน้ําหนักก็ให้ทานหลังอาหารไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับก็เท่ากันปริมาณเท่ากันครับผมส่วนใครเนี่ยที่จะมือชาจะมือที่สําคัญคบางคนอาจจะไม่ได้ทานข้าวนะครับก็ทานตัวน,นี้ได้นะครับช่วงเช้าทานแล้วก็จะอยู่ท้องนะครับไม่เชิงว่าจะไม่หิวแค่เราจะไม่อยากครับ เราจะไม่ค่อยากทานอาหารอื่นเพราะฉะนั้นทานได้ครับไม่อ้วนเรามีสารอาหารค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นพวกโปรตีนนะครับก็ดีต่อสุขภาพนะครับอ่าก็ดูข้างหลังกล้องครับก็จะมีสารอาหารบอกรายละเอียดดูครับว่ามีแคลอรี่เท่าไรโปรตีนเท่าไหร่นะครับโซยฟาสคอเลสเตอรอลคาร์โบไฮเดรตนะครับโพแทสเซียมโซเดียมแคลเซียมฟอสฟอรัสนะครับก็จะมีให้พอนะครับ โอเคครับก็จบการรีวิวครั้งแรกเพงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีครั้งต่อมาจะมีแนะนำวิธีทานในรูปแบบอื่นมานะครับต่อครับขอบคุณครับ